สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพาปี้ป้าน้าอาลูกหลานมาแกงฟักทองเนาะ ไปซื้อฟักทองมาเจ้า ใส่เนื้อหมู ใส่เพียงขีดเดียวเนาะ บ่ใส่เยอะเจ้า ไปเจ้า ไปทำกั๋นเจ้า เอามาอันทำตี้เต๋าหัวนี่เจ้า ไก่มือหน่อย เอาน้ำมันใส่ไปหน้อยนึ่งเจ้า ประมาณจ้อนนึ่ง จะเอาคั่วพริกเนาะ พริกก็เอาแตวน้ำหื้อเจ้า เพราะว่าอันมันแข็ง เอาหมูใส่เลย เดี๋ยวพริกจะไหม้อีกอะ เฮ้ย โอ้ย ขอโทษเจ้า ตันอย่างก็สำลักแล้วฮะ พริกนี่เน็ดขนาดเลย แกงฟักทองเจ้า ใส่หมูบ่เยอะนะ ใส่หมูขีดเดียว พริกก็ใส่หมอกพอดีเจ้า เพราะว่ากลัวป้าป้าเปิ้นกิ๋นตวยเนาะ แกงฟักทองบ่ควรแกงเผ็ดเจ้า แกงเผ็ดมันบ่ลำ มันสูตรใผสูตรมันนี่เจ้าเนาะ แกงแบบบ้านๆ บ้านเฮานั่นแหละ แกงผักแกงไม้ แกงแบบบ้านๆ อร่อย ป้าดาวมาเล่นโทรศัพท์ผมละ <laughs> แป๋งโทรศัพท์เจ้า เอ้ย เอาน้ำใส่เลยเจ้า อุ้ย ได้กระจาม แกงหมูหื้อมันสุกก่อนเนาะ เอ้ย เกือบจะบ่ใส่แล้วนี่ ถ้าบ่กั๋วป้าป้ากิ๋นตวยก็คงบ่ใส่หมูเนี่ย ขีดเดียว เกือบจะบ่หันละ ต้มเอาน้ำมันเนาะ เผ็ดอะละนะเนี่ย ป้าป้าคงจะกิ๋นบ่ได้ละ กำเดียวคงจะเอาป๋ามาปิ้ง ป๋าแห้งนั่นกะ ยังบ่ได้เอาลงเนี่ยเนาะ ยังบ่ได้ปิ้งกำเตื้อเจ้า ตากหลังบ้านแห้งละ ฟักทอง ฟักทอง ซื้อมาสามแก่นวันนั้นฟักทอง ถ้าซื้อเป๋นแก่นแก่นน้อยมันเอามาเก็บไว้เมินได้ ก็เดี๋ยวหน้าหนาวจะแปงฟักทองอะ หน้าเนี่ยเปิ้นจะเก็บมาขายกั๋นเนาะ ซื้อแก่นหมอกหม้อ หมอกหม้อเจ้า หมอกแบบแก๋งครั้งนึ่งก็ได้หม้อนึ่งอีกอะ มันจะมีพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อยเนาะ เอาฟักทองใส่เลย แก๋งฟักทองเนี่ยควรมีน้ำเยอะๆ หน่อย ถ้าฟักทองมันสุกแล้วนะ ลองเอาทิ้งไว้สัก 10 นาที 20 นาทีแล้ว โอ้ กำเดียวมันก็อืด น้ำนี่จะแห้งไปหมดเลย น้ำแก๋งนี่นะ อ๋อ ฟักทองนี่มันดูดน้ำดูเนาะ โอ้ บ่เต๋มหม้อได้ กั๋วใส่หม้อบ่ได้เนี่ย ห่อปากต๋ากว้างเหลือต้อง <laughs> ฟักทองแก่นน้อยเนาะ แกงฟักทองฟักทอง เผ็ดนักแกน่ะเนี่ย ใส่พริกเยอะไปหน่อย มันน้อยอะเยอะอำแล้วเนาะ อยู่ใกล้อ่างน้ำ เอาใบโหระพาแห้งแจ่น้ำ <laughs> ก็ได้จะเอาใส่แกงฟักทองนี่กะ ใบโหระพาแห้งเนาะ เอาตากแห้งไว้สบาย หรือว่าจะเอาลวกน้ำร้อนนอกน้ำเย็น เอาเก็บใส่ซองแข็งไว้ก็ได้เจ้า ที่เปิ้นทำกันเนาะ แต่เอาเก็บแห้งนี่มันจะหอม หวานหวานฟักทองนี่นะ ป้าดาวจีมดูเนาะ จีมดูต๋อนตี้อันป้าดาวปอกมันน่ะ ซิมดู ซิมดูอีกอะ <coughs> มันเร่งไฟแฮงๆ แล้วน้ำหม้อแก๋งเดือดตะลั่นตะลั่น มันจะได้ปันสุก เกลือนี่บ่ต้องใส่แล้วเจ้า เพราะต๋อนตี้อันป้าดาวต๋ำพริก ต้มเนื้อตะกี้ใส่อันเกลือไป ผงชูรสใส่เลย บ่ต้องใส่เยอะเจ้า ฟักทองมันหวานเนาะ เอาใบโหระพาใส่เลยเจ้า โอ้ย หอม เพียงแต่อันจับน้ำฮ้อนมันก็หอมแล้วเจ้า มันเป๋นสมุนไพรอะเจ้า เปิ้นตากขายแล้วเนี่ย แต่ป้าดาวซื้ออย่างสดๆ มาแล้วเอามาตากคนเดียวเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งฟักทองเนาะ ฮ้อนนี่ก้า นี่นะ ทำกั๋นดูเจ้าเนาะ แกงฟักทองใผๆก็แกงอร่อยเหมือนกั๋นทั้งนั้นเจ้า เพราะฟักทองมันหวาน ฟักทองสุกเนาะ จะใส่หมูก็ได้ ใส่เนื้อก็ได้ ใส่เนื้อวัวซ้ำอร่อยเจ้า เนื้อวัวสักวันป้าดาวจะไปซื้อเนื้อวัวมาแกงใส่เนาะ นี่มันใส่เนื้อหมูขีดนึ่งเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ